สวัสดีครับ
ครับ
มา
พอกันอีกแล้ว
พอกันสองหนุ่มสองมุมตามเคยครับพี่น้องครับมือนี้ บ่าวกร พาลุย chanel ครับ
บอกก็แก้มหัวจ้อยที่เก่าเลยพี่น้อง
บ่ไหลห้างมือนี้ มาพร้อมเมนูนี้เลย
นี่เลยพี่น้อง
เนื้อแดงๆ จุแซ่บๆน้องกันครับมือนี้ บ่ได้กินหลายมือละคิดอยากโอ้ไปหาเนี่ยมันจุเฮาวะ
จิ้มกับจิ้มจิ้มขม
ก่อนสิลุยก็เหมือนเดิมแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อย่าคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะ บ่าวกร พาลุย channel
มา
นะบ่ไรอย่าห่างเนาะ
เราลายฮะ นำเพิ่นรอดเนี่ย
ลุยเลยพี่น้องลุยมา
สวัสดีเนาะ
แซ่บๆโอ้อย่าเข้าอีกจะบวกนะวะก่อนสิลุยกันได้เนาะพี่น้องเนาะ
แก้ข่าว
มื้อนี้มาพร้อม น้ำแดงๆ
พี่น้องผมแม่นวายได้นี่เราเรา แก้ข่าว พี่น้องเอ้ยอืม
นะ แซ่บๆกันดูมื้อนี้เป็นไง
บ่ตก ขมลำดีขนาดไหนเว้ย
อืม
ดีหกว่ะ
ชิมดอกมันกันนะ งามแต่ดอกมันนี่
มาทานมาทาน
อืม ผักกลมมากับน้องเอ้ยหอมเหิมงามไหลหอมกันเลย เนาะ
อืม อืมผมบอกแล้ว
โอ้
หอมมั้งครับ
อืม
เห็นเบากรปลูกเองนี่ เออต้นหอม
มันอยู่ต่างประเทศกับปลูกเกลือนนะครับพี่น้อง กับไทยเฮากันเลย
ครับพี่น้อง นี่มีโอกาสได้มาเก็บสู่พี่น้องเบิ่งโอ้
อืม มีเวลาว่างจังหน่อยเนาะ
อืม
ครับบ่
สามทุ่มเลยเห็ดโอ้ยเดี๋ยวพี่น้องเลย
อืม ดอก
ครับพี่น้อง แซ่บเก่าเนาะเนื้อนี่ ฮะแซ่บผม
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยจุคมๆน้ำกันเบาก่อนมื้อนี้
ครับครับ
เมนูเด็ด ประจำภาคอีสานอีกเมนูหนึ่งไปเลยครับกับว่าอะไรเนาะ
แกงข้าวยังข้าวอยู่จังไหมพี่น้องเอ้ย
ห้างไก่ห้างไก่ มาเด้อขมๆจับๆโอ้ติดมันละลายในปากเลยพี่น้อง ดู มันแสกแม่เอาแบบละลายในปากไปเลยอู้
ครับ เอาเลย อืม ผักอย่างเล่าใส่เข้าไปเนาะอืม
หัวละปอกหัวละพานเนาะเออ ต้องเฝ้ามากินก่อน ก่อนสิตายหนาว
กำลังหนาวพี่น้องเอ้ยตอนนี้โอ้เย็น จ้อย เย็นปันใดก็สิ
ไว้
พยายามเห็ด สู่พี่น้องเบิ่งเก่าละ
ไว้ผ้านั่งข้างนอกเนาะนั่งบ่ได้เย็นพด ลูกดวดกับ ผาดก็ยังพวก ไอ้มึงโอ้ จิตมันก็คักดิ
เอาเนาะ
อืม
ติดมันพี่น้องเบิ่งติดมัน
เราได้ในปากเลยเนาะ
อืม อืม หอมน้ำปะ ผัก เนาะ
ได้กันมาผัวกันครับพี่น้อง สองหนุ่มสองมุมแดนกิมจิ
อืม
กิมจิบุต้องมือนี่ จุอุ้มขมเหมือนกันเลย พี่น้องครับขอตรวจขออภัยด้วยครับเด้อกูจะไปกินดิบ
ร่างผมมาสู้ สมุนพี่น้องเลย ผักวะ ผมพานำเข้าไป
จะแปลกเลยแมวเนาะ ไปรีกินอยู่ไสกันนะมาพอพี่น้องเฮ้ยไปรีกินเลยลูกก็ได้
มันได้กลิ่น ปึงทรง
อืม
สุนเสือเนาะสุนเนาะกินบ่สู ได้พี่น้องเอ้ย
ตอนยาวๆอยู่จ้ะ อืม
อ่านเนาะ
อืม
ครับครับ
จะเข้าจะบกนะลองเอ้ย เข้า เข้าเดี๋ยวเบิด ข้าวเดี๋ยวเบิดเด้อพี่น้องเอ้ยมา ต่างประเทศไกลๆแสนไกลเนาะ กับพ่อกับมาพ่อกันในโลกโซเชียลแล้ว พี่น้อง
หน่อยเออ
อืม
เนี่ยแดงๆ
ใส่กับหอม
ครับ
พันใส่กับหอมไปเลยพี่น้องเอ้ย มาทัน
สุดยอดพี่น้อง แซ่บ
ไอ้บัว
ยอดพี่น้องเลย ข้าวจังไหม
หวานจ่วยปะพวกคุณจ๋า
หวานช่วย
สมราคาเนาะ
เอาปะ นี่นะ เอาปะ
มันสมราคาเนาะ
เอาไว้ โอ้ผักเลย
ใส่ในบาง ใส่ติ่งหลิงจังห้ามใจกันวะเด้
อืม เอาดู
โอ้เราดองพันปีไปเลยเนาะ
หวานจริงเลยแต่มึงเลย
ตึบเลยปะ
ตึบเลยพี่น้องเลย
เอา แจกข้าวแบบแซ่บๆเพื่อนนะพี่น้องเอ้ย
ครับเนาะ
อืม มาฐานเนี่ยเนาะ ไปใช้กับจิมเบรหรอกพี่น้องเอ้ยคนอีสานเนาะ เมนูนี่เนาะ
ไม่หรอก
ไปใช้กับจิมเบร วันหยุด
อาทิตย์นึงต้องได้กินมันเนาะ
อืม
บ่ได้กินโอ้ยก็คิดยากหุ้มหุ้ม
หาหกมือคิดอยากล่ะ สิมือน้ำกันนี่อันพกกุญจาได้พี่น้องพกกุญจา แต่อยู่ไทยเฮาก็สิอาจจะมีมีเหล่าจังซี่เนาะ
มีอยู่
แต่ลูกหมากมันบ่มีเนาะ
มากมันบ่มี
หมากดองบ่มี สีมันก็คือหมากม่อนนะครับ
นำเข้า
อ่าอืมเนาะ
ได้อยู่
จวดจาดฟาดบึ้มเลย แบบละลายในปากจะคำก่อนนะ อืม
ครับเนาะ
มาทาน เอาสั่นแล้วเนาะ
เร่งลาย
อืม
จุกพี่น้องไง อย่าใช้เวลานาน
คอยไป บ่ว่าในช่องหลายๆช่องเนาะครับเนาะ สิบ่กินดิบบ่กินสุกก็ บ่าวกรขอโทษขออภัยครับสิบ่กินดิบ ลงในจุดนี้เนาะ สุดท้ายท้ายคลิปแล้วครับ พอกับบ่าวกรไม่ภายใน มื้ออื่น
มื้ออื่นที่เก้าพี่น้อง
สิบหน้ามาพอกันเข้าครับ
เจอกัน
เจอกันไหม
ถ้ามีเวลาเด้อพี่น้องเอ้ย
สิบหน้านะครับเนาะ ก็ ก่อนสิอำลาก็ฝากเครื่องแล้วครับ เนาะ
แม่นแล้วฝากติดตาม บ่าวกรบ่าวก๊อฟเนี่ยนะครับ
บ่าวกรพาลุย channel
บ่าวก๊อฟเปลี่ยนมาจวดคือเก่าพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มารัวๆครับเป็นกำลังใจบักให้กันเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้กับบ่าวกรขอลาครับวันนี้ครับ
บ่าวก๊อฟขอลาผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ